สอบสวนคดีพิเศษขณะนี้ได้ก่อตั้งมา สิบสอง ปีเต็มแล้วนะคะ เป็นหน่วยงานในการสอบสวนกลาง ซึ่งมีอำนาจในการรวบรวมข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับตำรวจในการทำคดีสืบสวนสอบสวนต่างๆ อย่างเป็นพิเศษและลงรายละเอียดมากขึ้นนะคะ และขณะนี้มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เพราะว่าหลังจากก่อตั้งมา สิบสอง ปีมีอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านใหม่นะคะ ที่ได้รับการแต่งตั้งและเป็นผู้หญิงคนแรกที่จะมาทำหน้าที่นี้ค่ะ ติดตามรายงานจากคุณวิภาปิ่นแก้วค่ะ
กรมสอบสวนคดีพิเศษก่อตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สังกัดกระทรวงยุติธรรมเพื่อป้องกันปราบปรามควบคุมอาชญากรรมที่มีผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ดีเอส ไอ คลี่คลายคดีสำคัญหลายคดี เช่นคดีนายวิรพจน์สุขผลหรือเนนคำ การจัดซื้อเครื่องตรวจวัตถุระเบิด จี ที สองร้อย คดีรถหรูมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทไฟไหม้ รวมถึงคดีสลายการชุมนุม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ ดี เอส ไอ ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของนักการเมือง นักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์การเมืองมองว่าตำแหน่งนี้มีนัยสำคัญทางการเมือง อธิบดี ดี เอส ไอ มีอำนาจสอบสวนคดีพิเศษ ขณะนี้สถานการณ์การเมืองอาจกระทบกับหลายฝ่าย การดำเนินการทุกคดีต้องมีความชัดเจน
ดังนั้นคนที่เป็นอธิบดี ดีเอสไอเนี่ย จะต้องลำบากมากเพราะว่ามันจะถูกแรงเสียดทานทางการเมืองสูงมาก เพราะว่าถ้าไม่ไม่เป็นกลางทางการเมืองหรือว่าไม่เป็นกลางในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะถูกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดโจมตีได้
สิบสอง ปีที่ผ่านมา ดี เอส ไอ มีอธิบดีทั้งหมด หก คน คือพลตำรวจโทนพดลสมบูรณ์ทรัพย์ พลตำรวจเอกสมบัติอมรวิวัฒน์ นายสุนัยมโนมัยอุดม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นายธาริศเพ็งดิต พลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิต วันนี้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้นางสุวณาสุวรรณจูทะ รองปลัดกระทรวงยุติธรรม ที่ก่อนหน้านี้รักษาราชการแทนอธิบดี ดี เอส ไอ ดำรงตำแหน่งอธิบดี ดี เอส ไอ คนที่เจ็ด อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ มองว่าการเข้ามาทำหน้าที่นี้ต้องเข้าใจกฎหมาย การบริหารจัดการคน งบประมาณ และการบริหารคดี
คดีที่เข้ามาสู่การสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยความท้าทายของตัวอธิบดีก็คือว่าทำอย่างไรที่จะบริหารคดีที่เข้ามาสู่การสอบสวนเนี่ยให้มันเป็นตั้งแต่ให้มันมีมีประสิทธิภาพตั้งแต่การเริ่มคดีจนกระทั่งการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วก็อาจจะต้องมีการใช้คำว่า ดุลขาดในกรณีที่พนักงานอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องไม่อุทธรณ์ไม่ฎีกาด้วยนะครับ
นะคะก็คือว่า
นางสุวณาจบการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เอ่อความจำเป็นต้องใช้เงิน นะคะความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุน
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ค่ะที่จะทำให้สามารถชำระหนี้ได้นะคะ
สมรสกับนายก่อพงษ์สุวรรณจูทะ รับราชการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน สาม สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบสาม รับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการเงินกองคลัง สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นผู้อำนวยการกองคลัง สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นผู้ช่วยปลัดกระทรวงยุติธรรม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงยุติธรรม อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ จากนั้นได้เลื่อนเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรม ดูแลภารกิจการอำนวยความยุติธรรม วิภาปิ่นแก้ว ไทย พี บี เอส รายงาน
และขณะนี้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ คนใหม่คุณสุวณาสุวรรณจูทะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐฐาค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ
ท่านอธิบดีคะ ดี เอส ไอ ก่อตั้งมา สิบสอง ปีเต็มนะคะ ขณะนี้เต็มไปด้วยกระแสอีกด้านหนึ่งก็คือว่าอาจจะถูกยุบ ท่านเข้ามารับตำแหน่งในห้วงเวลาแบบนี้เตรียมที่จะดำเนินภารกิจเร่งด่วน หนึ่ง สอง สาม เตรียมทำอะไรคะ
ค่ะ ก็เรื่องแรกเนี่ยนะคะ ก็ท่านปลัดและท่านรัฐมนตรีก็คงอยากจะมอบหมายให้เข้ามาดูในเชิงการบริหารงานของกรมนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการ ดำเนินคดีต่างๆตามอำนาจหน้าที่ของกรมเนี่ยค่ะจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยความสุจริตยุติธรรมหรือไม่เนี่ยค่ะก็ต้องมีองค์ประกอบต่างๆไม่ว่าในเรื่องของบุคลากรนะคะเรื่องของงบประมาณหรือเรื่องของการจัดโครงสร้างต่างๆนะคะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญขณะนี้เท่าที่ได้ตรวจสอบเนี่ยค่ะก็มีภารกิจที่จะต้องเข้าไปดูแลเพื่อแก้ปัญหาที่จะสนับสนุนให้การดำเนินการตามภารกิจเนี่ยเกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะคะเรื่องที่สองเนี่ยนอกจากกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในเรื่องของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะคะก็คงเป็นเรื่องของเอ่อความเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ บุคลากรที่นี่เนี่ยนะคะในฐานะที่ครั้งหนึ่งดิฉันก็เคยไปรับผิดชอบในช่วงแรกๆในฐานะรองอธิบดีที่กระทรวงส่งเข้าไปให้ดูแลนะคะ ความจริงบุคลากรของที่นี่นะคะก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีสาขาอาชีพต่างๆที่ มีความเหมาะสมแล้วจะสามารถใช้ประโยชน์ในการ ปฏิบัติตามภารกิจได้เป็นอย่างดีค่ะดิฉันก็คิดว่า ที่สองที่จะต้องทำก็คือว่าเราต้องสร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะว่ากรมสอบสวนที่คุณณัฐฐาว่ากระแสบอกว่าจะยุบหรือไม่ยุบอะไรก็ตามเนี่ยทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนที่เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่กันให้เป็นที่เชื่อถือยอมรับว่าเราได้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายด้วยความสุจริตชอบธรรมหรือไม่นะคะตรงนี้ดิฉันก็คิดว่าสองเรื่องสำคัญเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ดิฉันคงต้องเข้าไปตามนโยบายที่ได้รับมอบหมายนะคะแต่ต้องเรียนก่อนนะคะว่าวันนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีท่านก็ยังไม่ได้ไปให้นโยบายที่เป็นทางการท่านขอนัดเป็นพรุ่งนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ดิฉันก็คงได้มีโอกาสที่จะได้รับฟังสิ่งที่ท่าน มอบนโยบายให้ตามลำดับมาจากการประชุมผู้บริหารเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ประการที่สามที่เป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะดิฉันก็คงทำหน้าที่ในฐานะหัวหน้าหน่วยงาน ที่ต้องไปกำกับดูแลก็คงต้องเป็นเรื่องของการติดตามเร่งรัดนะคะคดีที่อยู่ในอำนาจการสอบสวนของกรมนะคะทั้งที่ดำเนินการอยู่หรือรับต่อไปในอนาคตเนี่ยก็คงจะต้องกำกับดูแลให้เกิด การดำเนินการไปให้เกิดความสำเร็จลุล่วง อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ค่ะท่านอธิบดีคะท่านเองก็คงจะทราบถึงบรรยากาศที่ผู้คนมองไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ มีวิกฤตเรื่องศรัทธาเรื่องความเชื่อมั่นพร้อมๆกับมองว่า ดี เอส ไอ เองก็ถูกดึงเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองมาตลอดตรงนี้ท่านก็คงจะพอรับทราบปัญหานะคะเตรียมที่จะวางระยะห่างเตรียมที่จะรับมือกับจุดนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ความจริงในฐานะที่ดิฉันรับราชการที่กระทรวงยุติธรรมนะคะแล้วก็ ช่วงสองปีที่ผ่านมาก็เป็นรองปลัดที่กำกับดูแลงานของ ดี เอส ไอ และก็เข้าร่วมไปในลักษณะของคดีพิเศษต่างๆเนี่ยค่ะคือคือถ้าพูดถึงคดีที่เข้ามาที่ ดี เอส ไอ เนี่ยความจริงจะมาแยกเป็นคดีทางการเมืองหรือคดีอื่นอะไรดิฉันเข้าใจว่าตรงนั้นน่าจะเป็นความคิดเห็นมากกว่านะคะข้อเท็จจริงแล้วคดีต่างๆที่จะเป็นคดีพิเศษจะด้วยอำนาจของใครเนี่ยค่ะมันก็เป็นคดีที่ต้องดำเนินการไปตามกรอบอำนาจหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าคิดว่าตรงไหนเป็นคดีการเมืองหรือไม่เนี่ยถ้าในความรู้สึกของดิฉันที่ได้ทำงานร่วมกันระยะหนึ่งนะคะจากการที่เคยได้รับผิดชอบดูแลตั้งแต่ที่กรมเปิดใหม่ๆเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ ที่พออธิบายได้นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของผู้บริหารที่จะทำงานให้ให้เกิดความเชื่อมั่นมากกว่าค่ะตรงนี้ดิฉันคิดว่าอย่างนั้นนะคะ
ท่านอธิบดีเป็นอธิบดีผู้หญิงคนแรกนะคะหลังจากที่ ดี เอส ไอ ก่อตั้งมา สิบสอง ปีรู้สึกหนักอกหนักใจเตรียมที่จะเผชิญความรับผิดชอบนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ต้องต้องเรียน คุณณัฐฐานะคะความจริงดิฉันก็รับผิดชอบกรมคุ้มครองสิทธิ์มาก็ภารกิจก็ค่อนข้างเยอะแต่อาจจะไม่เป็นการเฉพาะเฉพาะคดีนะคะแต่ว่า จากความรับผิดชอบตรงนี้ก็คงคิดว่าก็ทำงานหนักมาตลอดนะคะแม้แต่อยู่คุ้มครองสิทธิ์ก็ก็ทำงานหนักถามว่ามีกดดันไหมคุ้มครองสิทธิ์ก็มีรูปแบบหนึ่งก็คือว่าก็มีการกดดันในเรื่องการเยียวยาต่างๆการรับนโยบายรัฐบาลมาทำนะคะดิฉันคิดว่าที่นี่ รูปแบบมันน่าจะมีเรื่องคดีความที่เป็นคดีพิเศษซึ่งในฐานะเป็นอธิบดีก็น่าจะไปกำกับติดตามที่เรียนนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าไอ้บทบาทตรงนี้ถามว่า หนักใจไหมก็ก็คงเป็นความหนักใจในฐานะที่ที่เราไปรับงานใหม่นะคะแต่ว่าถามว่ามีความท้าทายในการที่จะทำให้เกิดผลสำเร็จไหม ก็คง ด้วยอาศัยองค์คาพยพที่มีในกรมนะคะซึ่งคิดว่าสามารถที่จะทำงานร่วมกันกับคนในกรมได้ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะพอจะ ทำให้ดิฉันทำงานไม่ไม่น่าจะมีปัญหาหนักใจมากมากนะคะ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะท่านอธิบดีคะ เสียงสะท้อนนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณณัฐ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเสียงสะท้อนจากคุณสุวณาสุวรรณจูทะนะคะอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษท่านใหม่นะคะซึ่งวันพรุ่งนี้ก็จะรับมอบนโยบายในการดำเนินหน้าที่นี้อย่างเป็นทางการจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ